เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ เป็นอีกวันหนึ่งที่เรายังคงอยู่ที่ร้านอาหารตะลิงปลิงสาขาสุขุมวิท 34 นะคะ มาชิมกับร้านอาหารไทยแท้ เปิดมานาน 27 ปีแล้วนะคะสำหรับชื่อชั้นของร้านตะลิงปลิงมีทั้งหมด 6 สาขาทั่วกรุงเทพมหานครด้วยกัน เรายังอยู่กับแม่ครัวคนเก่งพี่หมูนะคะ คุณสุนันท์พฤกษ์ศิริสวัสดีค่ะพี่หมูค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้แนะนำเมนูเด็ดอะไรคะพี่หมูคะ
วันนี้เป็น น้ำพริกมะขามสดค่ะ
มะขามสด
แต่เป็นแบบผัดนะคะ
แบบผัดมันมีแบบหลายแบบเหรอคะ
ค่ะ บางทีบางคนเขาตำมะขามสด สดสดโดยที่ไม่ผัดเลย
อ๋อที่ยังเขียวๆอยู่ใช่ไหมอย่างนั้น
ใช่ใช่แต่อันนั้นจะทานยากกว่าเพราะมันจะออกฝาด
ค่ะค่ะ เพราะว่า อ๋อ
ออกรสฝาดออกรสนั่นแต่ถ้าผัดแล้วสบายใจกว่า
ค่ะค่ะค่ะ รสชาติกลมกล่อมกว่าแต่ว่าในจานนี้
ใช่ค่ะ
ที่ข้างๆน้ำพริกนี่น่าสนใจมากเลยนะคะพี่หมู
อันนี้ก็เป็น ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักที่
ดูหลากสีมาก
เป็นผักพื้นบ้าน
ค่ะ
อย่างอันเนี้ยต้นใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะแต่เวลาใบเขาออกมานิดเดียว
เอ๊ะ อะไรอะยังไม่เคยเห็นต้นนี้
เขาเรียกถ้าทางอีสานเขาเรียกต้นเม็กนะคะ
เม็กเหรอคะรสชาติเป็นไงคะ
ค่ะ อันนี้เป็นใบอ่อนเขาจะเปรี้ยวๆฝาดๆนิดนึง
อืม อร่อย เริ่มฝาด
ใช่เปรี้ยวๆฝาดๆใช่
ต้องกินกับน้ำพริก เดี๋ยวรอชิมพร้อมน้ำพริก
ค่ะ
ฝาดเลยอะแต่หอม
ค่ะ หอม
หอมขึ้นจมูก
ค่ะ
มีแตงกวา
แตงกวา
อัญชัน
ค่ะ
นี่ใบอะไรคะ
อันนี้เขาเรียก สะแงะผักสะแงะเป็นผักทางอีสานเหมือนพาสลีย์อิตาเลียน
ผัก หอม พาสลีย์ตก กระป๋องอันนี้หอมกว่าเยอะ
ใช่ค่ะ
หอมกว่าเยอะ โอเคเลยรสชาติ หอมเปรี้ยวๆ
ใช่
สดชื่นสดชื่นหน่อยอันนี้ดอกอะไรอะคะ
ค่ะ อันนี้ดอกพวงชมพูค่ะ
อ๋อดอก
พวงชมพูนี่ทานได้
ทานได้เหรอคะ มันจะฝาด
ใช่
ไม่หอมอันนี้หอมกว่า
ไม่หอม
แต่ก็
ไม่แต่ถ้า
สักพักหนึ่งก็โอเคนะคะ
ขนมจีนน้ำพริกจะต้องไม่ขาดดอกพวงชมพู
เริ่มเปรี้ยวติดลิ้นตอนปลายๆเริ่มจากฝาดอร่อยดีเหมือนกัน
ใช่ ที่นี่เรา ธรรมดาเราจะเสิร์ฟกับ ปลาสลิดทอด
ปลาสลิดทอด
แต่ที่นี่เราทำปลาสลิดคือเขาเรียกอะไรฮะเราแล่ปลาสลิดเองเพราะเราขายยำปลาสลิดเราจะใช้ครีบปลาสลิดทอด
เอาทอดเอง อ๋อ อ๋อเหรอคะต้องเป็นครีบเพราะว่า
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะกรอบแล้วมันจะมีมันในตัวของมันเอง มันจะมีมัน
หญิงเป็นคนชอบทานปลาสลิดมากที่สุด ต้องทานอย่างนี้
ใช่
เริ่มทานแล้วหลายอย่างอุ้ยใส่ผักไม่หมดท่านผู้ชมค่ะเพราะผักเยอะมาก เอาเท่าที่มันดูแปลกๆแล้วชิมนะคะ ทานด้วยกันไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> พี่หมูทานทุกวัน
นึกภาพถึงอาหารที่นี่ก็นึกออกหมดเลย
ขอ จำรสชาติได้ทุกอย่างเอาละนะคะอ้ำ
ใช่ค่ะ
อร่อยจุงเบย อร่อยมากอร่อยอร่อยมากมาย เข้ากันนะเพราะว่าน้ำพริกมันหวาน
ใช่ค่ะ
เพราะสลิดเค็มแล้วผักมันฝาด สุดยอด สุดยอดจานนี้ ใครอยากสุขภาพดีเป็นสาวขึ้นอีก20 ปีต้องทานจานนี้เพราะสมุนไพร เพียบเลยอร่อยมากอร่อยมากๆ ขอบคุณมากเลย5 วันที่ทานมาอร่อยทุกจานสำหรับร้านอาหารตะลิงปลิงกับฝีมือแม่ครัวเอกของเรานะคะพี่หมู สุนันท์พฤกษริขอบคุณพี่หมูมากค่ะ ใครอยากมาเป็นแฟนอาหารของพี่หมูที่ร้านตะลิงปลิงนะคะจริงอยู่ที่สาขาสุขุมวิท34ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไปที่พารากอนไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ไปที่เซ็นทรัลพระราม 3ไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็สาขาสีลม
ค่ะ ค่ะ
ได้ทุกที่ 6 สาขาด้วยกันนะคะหมดเวลาสำหรับรายการครัวอาเซียนแล้วเราจะกลับมาชมชอบชิมกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
กับครัวอาเซียน
หนูอยากทำเองค่ะ
เอางั้นเลยเหรอลูก
10 ลบ 1 เหลือ 9ค่ะ
ห้องเรียนสำหรับเด็กเป็นไปได้ทุกที่ ไข่ไก่สดตรา CP Omega Super Plus มีโอเมก้า 3 DHA วิตามิน A ไอโอดีน และโคลีน
โอ้ อย่างนี้ต้องให้รางวัล
โอ้
ไข่ไก่สดตรา CP Omega Super Plus